อ๋อแฟนเขาถามทำไมถ่ายวิดีโอฮะ
ครับ เข้าเว็บ
ไว้เป็นผลงานเหรอ
ใช่ครับ ลงเว็บไซต์ครับ
Because they just keep it as their work. So I don't ที่ซอยห้าห้าไอ้ท่วมหรือยังคะ
ไม่มีท่วมเลยพี่
เหรอลาดพร้าวอ่ะ เอ้าไอ้เขาบอกว่าลาดพร้าวท่วมไม่ใช่เหรอ
มันท่วมภาวนา
อ๋อ
ภาวนาสี่สิบเอ็ด
ด้านหลังๆ ไม่ใช่ข้างหน้าซอย
ใช่ถ้าเกิดในซอยอยู่แค่ข้างใน
เก้าอี้
นิดหน่อยเองพี่ไม่เยอะเท่านี้
อ๋อไม่เยอะเท่านี้ นี่ขนาดนี้ยังไม่เยอะเท่าหมู่บ้านบางแถวบางบัวทองอะไร
เอาใหญ่หรือเอาเล็ก เอา
เอาเก้าอี้เล็กเหรอ
เล็กกว่าครับ
เก้าอี้เล็ก
นั่นดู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 เขาเขาเริ่มแหวกแล้ว ครับ ลงไม่ได้ลงไม่ได้ ห้ามลงห้ามลง ยืนเออ
เอาชิ้นใหญ่เอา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 นายนั่งเดี๋ยวนายหงายหลังนั่ง
ไป
เออนั่งดูพี่เขาเฉย
ไปมอเตอร์ไซค์คันใหญ่กับพี่เขาเลย ถึงแสนไหมน่ะมอเตอร์ไซค์คันนั้นเอาโทรศัพท์มาแล้วป้ามารับแล้ว
มามาแล้ว
ป้ามารับแล้ว
ป่าป่าป่าบอกมันโดนแตง
คิดว่าเรียกอะไร
มีโฮสมั้ย
ฮัลโหล
Just okay about that how they work.
เออไม่เป็นไรเดี๋ยวนะบ๊อบจะไปส่งแม่แล้ว
เดี๋ยวเจอกันที่บ้าน
เออเออ
แกะกุญแจอยู่
ไม่ต้อง
เออไม่มี
ไม่มีอาหาร
ป้าก็เข้าออฟฟิศก่อนใช่ไหม
เอาคุยกับป้าก่อนป้ามาแล้ว
เออ
เพราะว่าเออเป็นสมาชิก Car World Club ไง
เออเออเดี๋ยวมันตก
แล้วเขาเขาให้เบอร์ โอ้ เก่งมากเก่งมากเก่งมาก
เดี๋ยวนะบ๊อบ
ไหนตบมือ
ถ้าเราจะล็อกใช่ไหม
กดกดกด keyyellow Locksmith
มีการ์ด